ไปนะ หนูเตะสองสาม
ไม่ไม่
หาคู่ซ้อมทีเนี้ย
สนามที่มีโดมที่นี่มันไม่มี
ก็เลยคิดว่า
ได้แก
มันต้องเชียร์ไปด้วยมันจะสนุก
ไม่ต้องสนุกหรอกมันกดดันอยู่แล้วมันเตะแล้ว
พี่ไม่อยากพูดนะถ้า
ไม่หนูไม่ได้ทะเลาะ แค่ตอนนั้นตอนเดียวเราแค่พูดว่าเรา
ก็เข้าเข้าโรงพยาบาลไม่ใช่ย่อยนะ
หนูเห็นแกโพสที่เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออก
พี่คือมันมันเลือกสนามอย่างนั้นได้พี่
พี่อย่าลืมว่า
คือคือเตะเตะแค่
ได้ไหม
ใช่มันต้องต้องมีต้องเคลียร์ได้ต้อง
มีโรคหัวใจหัวใจมันมีการขายของมันก็มีมีแต่เลยนะคำว่าเลยอ่ะเลย
พี่ ไม่ได้เสนอเลยนะแต่พี่มั่นใจว่าสนามพี่ ขานอก
เป็นการขายของถ้าไปชิดชนห้องเต็มหมด ได้ได้เข้าห้องเต็มหมดนะคะ ประมาณนี้หนูคิดแค่นี้หนูเข้าใจหนูเข้าใจมาก
กล้าเล่นไหมล่ะอยากในนายทุนเหมือนกันเองนะ
แต่หนูจะเตะอยู่หนูอยากใจหนูอยากเตะสักสามล้าน
ต้องเรื่องนั้นมันแบงค์เหมือนกัน
พี่บอกแล้ว
หนูอยาก
มา
หนูอยากจอดรถได้เป็นร้อยๆเลยแหละ ใช่เพราะว่าคนมันไปเยอะไง
อุดรโอเค
น้องอายังบอกว่า
โอ้ยกูจะจะมาถากเสีย จัง โอ้
ไม่ไปไม่ต้องไปไฮโลไฮโลมีเล่น
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ หลอก หลอกอย่างนี้หลอกกูไปแล้วหลอก กูไป สองพันดอลลาร์ สี่พันดอลลาร์
เยอะมากอยู่ไปเล่นร้อยสองร้อย
ไม่ไม่มัน บางที มันไม่ได้ก้าวร้าว
พี่ไป
เบิร์ดเบิร์ดถอดใจกันดู ผมดีใจผมถอดใจกันดู
ไปสอนให้มันก้าวร้าวก่อนนะ
เอา
ใจจริงก็อยากจะด่ามันใจจะขาดแต่ก็ไม่เอาดี ไม่มาเก้าคน เก้าคนเก้าสามพัน สามพัน
พี่ต้องสิบ บาทถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้